สีขาว CI
อ่ะ ถามความรู้สึกเก้าก่อนเลยค่ะแบบมาเล่นเรื่องนี้หลายคนก็คือแบบว่าจับตามองเหมือนกันเนาะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะตลกแล้วก็น่ารักแล้วก็สดใสมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากมาลองช่องนี้ดูเพราะว่าเราชอบผู้หญิง <laughs> หมายถึงว่าเราชื่นชอบ แบบชอบมองสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ด้วยแล้วมันแบบ
อืม
มันมีความแบบว่าเอ้ย แบบตามันสดใสอะค่ะพี่เวลาเรามองไปแล้วเราเจอแต่สิ่งสวยๆงามๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ อืม อืมอืมอืมมัน challenge ตัวเองยังไงบ้างคะ
คือหนูว่าก็จริงๆก็เหมือนกับที่เราเคยเล่นมาปกติค่ะแต่ว่าแค่เรารู้สึก เรา enjoy
อืม
<laughs> เรา enjoy แล้วเราก็รู้สึก มัน เขาก็เหมือน partner ที่ดีคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เป็นหลายๆอย่างค่ะ
อืมมันเหมือนเราสบายใจไหมพอเราได้แบบมาร่วมงานกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สบายใจอยู่แล้วแล้วก็ ด้วยแบบมาเจอน้องอะไรเงี้ยน้องก็สอนอะไรเราหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบน้องมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ เล่นแบบไม่เหมือนกัน
อืม
ทำให้เราต้องแบบปรับตามน้องไปเรื่อยๆ react อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคเขาเล่นมาแบบนี้เรารับมาแบบนี้มันก็จะไม่เหมือนกันสัก take อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกไม่ง่วงดีค่ะ
อืมถามความรู้สึกใครเขินกันมากกว่ากันเอาซีนแรก
หนูว่าแรกแรกแรก หนูเขินมากนะแต่หนูเก็บอาการไม่รู้ว่าพี่ก้าวดูออกไหมอะไรเงี้ยหนูเป็นคนเก็บทรงเก่ง
ๆเออ
แล้วก็เก็บไว้ในใจว่าเราตื่นเต้นเรานั่งกลืนน้ำลายอ่ะ แต่เก็บทรงไงแต่เก็บทรง
เขาเป็นคนหน้านิ่งแต่ว่าเขาน่ารักอะค่ะแบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาเล่นแบบแต่
หน้านิ่ง
เวลาเขาหน้านิ่งแต่เวลาเขาเล่นจริงๆอะเขามีความน่ารักในเอ็นดูมันทำให้เราอะรู้สึกรักเขาทุกๆครั้งเวลาเราเล่นกับเขาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ็นดูรู้สึกแบบเด็กคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมเขินที่สุดคือตอนเขาแบบมี react ยังไงอะแต่ละคนเขินอะไรกันและกัน รอยยิ้มสายตาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบแบบขี้แกล้งค่ะในฉากนะคะน้องเจนเขาจะแบบขี้แกล้งแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอะ take นี้อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมันเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเหมือนแบบ
อืม
teasing เราอะเราก็แบบรู้สึกแบบ เจ๊กจี้
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ทั้งสองคนยังเขินกันอยู่ไหมคะเข้าฉากกัน
อ่ะ
อันนี้ไม่เขินละ
อ่ะ
ไม่เขินละ
อ่ะงั้นโชว์เลย
อุ๊ย
ไปญี่ปุ่นด้วยกันมาค่ะก็เจอทั้งแบบความเย็นเจอแรงกดดันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำเวลาด้วยเวลาที่แบบ
อืม
strict ของทางประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะคะเราก็ทำให้เราอะต้องรีบทำเวลาแล้วก็สามัคคีกันเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราเจอแรงกดดันเราสองคนคุยกันยังไงบ้าง
เราก็จะจับมือกันแบบ
จับมือกัน
สู้ไปแล้วก็ไปกัน
สู้ไป ไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาไม่ทิ้งเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาก็ยังแบบเหมือนช่วยเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือเป็น love scene ที่เยอะที่สุดในชีวิตของทั้งคู่
ใช่ เยอะมากจริงๆค่ะเยอะมากจริงๆ
มันยังไงอืม
จนแบบบางทีหนูก็หันไปถามว่าแบบเฮ้ยปกติเขาเล่นเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ แล้วทำไมเราถึงแบบ ลุยไปกับมัน ได้ขนาดนั้นคะ
หนูว่าพอ สบายใจด้วยค่ะหมายถึงว่าคือปกติหนูจะไม่เคยเล่น love scene เลย
อืม
ปกติอะข้างนอกอะไรเงี้ยแต่พอแบบถ้าเป็นผู้หญิงอะหนูอะส่วนตัวรู้สึกว่าหนูสบายใจมากกว่าแล้วก็ยิ่งเป็นพี่ก้าวด้วยก็ยิ่งแบบโอเคเราแบบ เหมือนเราสบายใจอะเราก็เลยโอเคกับแบบเออเล่นหลายๆสิ่งก็ไม่เป็นไร
อืม อืม อืมอันนี้จริงๆนะแบบเวลาเห็นน้องเวลารับงานอย่างเงี้ยน้องก็จะค่อนข้างแบบ protect ตัวเองแบบระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้น้องเขาก็สปิริตมากๆแบบเล่นเต็มที่แล้วก็รู้สึกสบายตัวมากกว่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเข้าใจในมุมกล้องแล้วก็หลายๆ cut ของทางผู้กำกับพี่ฟิวด้วยเพราะว่าด้วย mood หนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบถ้าเรารีบๆทำมันก็จะไม่สวยงามแล้วก็ไม่ได้อารมณ์คนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก่อนจะถ่าย love scene เรามีคุยกันไหมคะว่าแบบได้แบบมากประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆช่วงแรกเราก็มีตกลงกันนะคะก็ถามแบบ consent น้องก่อนว่าเออน้องแบบได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง พอมันเป็น love scene มันไม่ใช่ sex scene อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มีแบบ เลเวลที่จำกัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เตรียมรับกระแสคู่จิ้นเลยไหมคะ
อุ๊ย
อืม
สาธุเลยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนชอบคือ
อยากให้ทุกคนชอบเนาะ
หนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดูแล้วแบบ feel good มากๆมั่นทั้งแบบมีความ
ใช
comedy แล้วก็จะมีความดราม่าแต่ว่าในดราม่านั้นก็ยังจะตัดเลี่ยงด้วยแบบ comedy เสมอด้วยตัวละครของหนู <laughs> ที่เล่นไม่เหมือนกันสักเพลง
อืม อืม อืม
อืม
น่ารักน่ารัก
เตรียมตั้งแฟนดอม
แล้ว แฟนดอม
แอน
ค่
ตอน
ดอม
เตรียมตัว
นี้ตั้ง
ต้อง
ะ
ยัง
ตั้งชื่อไหมคะ
ชื่อไว้หรือยัง
โอ้ยต้องตั้งชื่อว่าอะไรอะเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ด้อมหนูเองหนูยังไม่มีชื่อเลยอ่ะแบบอยู่มานานมากก็ยังไม่เคยมีเหมือนกัน
ไม่มีเลย ใช่
ก็ดมชื่อเราไปเลย
ไปคิดไว้หรือยัง
ตั้งชื่อไว้เลยงั้นขอแบบคอมเมนต์ได้ไหมคะว่าชื่ออะไรดีให้แบบลองส่ง
เออ
ให้แฟนๆช่วยตั้ง
เข้ามาดูช่วยช่วย
ให้ช่วยคิด
ถ้าเราจะตั้งเราจะ
คิด
ถ้าเป็นชื่อเราอ่ะเออ
เป็นแบบ อะไรดีแบบเอาอะไรขึ้นมายกอะไรขึ้นมาแบบให้แฟนๆแบบเป็นแนวทางซิ
เอออะไรดีอะไรดี ก้าวขึ้นก่อนหรือเจเจนเย่ขึ้นก่อนชื่อไหนขึ้นก่อนดี
เออ
เรามีความสลับกันนะคะหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มรู้จักกันแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบอ๋อน้องคนเนี้ยคุยเราคลิกเพราะว่าน้องเขาไม่ girly จนเกินไปหมายถึงว่าน้องเขาไม่ได้หวานจนเกินไปเขามีความแมนแมนอะไรบางอย่างลุยๆอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วค่อนข้างคลิกอะไรอย่างเงี้ย
อื
มันก็เลยมีความแบบ คนก็เลยจะแบบสลับไปสลับมากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อาจจะแล้วแต่ถ้าวันไหนหนูใส่หวานก็จะดูหวานนะวันไหนหนูใส่เท่ก็จะดูเท่แบบก็พี่ก้าวก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ตาม
เออ ตอนเนาะ ตาม mood ตาม feel inner มา
inner มา แล้วแต่วัน
แล้วเขามี type หมาเด็กขนาดไหน
เขามีความ
แต่หนูว่ารู้จักหนูไม่ใช่หมาเพราะว่าหนูเป็น introvert
อุ้ยว้าย
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าหนูเป็นแบบหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยแค่กับเขา
เป็น
เออ
เป็น feel เป็นแมวเราเลือกเจ้าของ
แมว เป็นแมวไงหนูโอ
เออ้แล้วเป็นแมวพันธุ์อะไรดีกว่าพี่เก้าน้องเป็นพันธุ์อะไร
พันธุ์อะไรพี่ก้าว
โอ้ย
เขาจะมีหลาย
อะไร
type ไงเออ
เออมีหลายพันธุ์นะ
เฮ้ย
ก็มีแบบชิวาว่าบ้างมีโกลเด้นบ้าง
แต่เขาอยากเป็นแม
เอาเป็นแมวจะเป็นแมวตอนเนี้ย
ว
เออเหรอ
เขาอยากเป็นแมว
เหรอแมวเหรอเธอจะเป็นแมวอะไรอ่ะ ในการ shorthair
ไม่อยาก
เออ
ก็ได
ได้ไหม
เธอ้จะเป็นอะไร
ชอบตัวนั้นที่มันสีขาวๆและตาฟ้าชื่ออะไรไม่รู้อะ
เปอร์เซียเหรอ
เปอร์เซียป่ะ
ขนปุยปุย
แต่อันนั้นก็เย่อหยิ่งเกิน
เออ
เนาะ
แล้ว
ขโมย
มัน หมา
แต่ให้หนูเป็นหมาให้ได้เลย
เขาอยากเป็นแมว
เออ อ่ะแล้วถามพี่ก้าวจริงๆเขามี type ความเป็นหมาหรือเป็นแมวมากกว่ากันเป็นขี้อ้อนหรือเป็นแนวไหน
ตั้งแต่วันนี้
เขาสลับสลับถ้าวันไหนเขาแบบมีความห้าวๆก็จะมีแบบน้องหมาขี้เล่นนิดนึงแล้วเขาก็จะมีความห่วงเจ้าของก็จะเป็นแบบเหมือนชิวาว่าเวลาเจอพี่แอมนะคะพี่ไมค์ในเรื่องเขาจะแบบชิวาว่าอ้า
ใช่
เออ
วอย่างเงี้ย
แปลกๆอะ
แปลกๆอยู่นะ
แปลกๆอยู่นะ
แล้วอย่างเจนนี่เขาเป็นพี่คนสวยแบบไหน
โอ้ยพี่คนสวยเหรอพี่คนสวยแบบ คนสวยอ่ะคือมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากคำนี้คือคนสวยคือต้องพาดอยู่ตรงพี่ก้าวคนเดียวเลยเขาคือนิยามของคนสวย 100%เอ๊ะ
เอ้ย โอ้ โห
เราเองก็สวยนะ
เออคนสวย
โอ้ยแต่สู้เขาไม่ได้ค่ะ
เอ้ ยสวย
โอเค
โอเค
อ่า
เดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มีมอบดอกไม้ วิน่าคล้ายกันเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
โอ้ยความ
จริงเหรอ
หรือว่าอยู่ด้วยกันเยอะจนแบบหน้าเหมือนกัน
อาจจะแบบ หัวเราะยิ้มพูดเหมือนกันว่าเพราะอยู่ด้วยกันบ่อยมาก
ต้องทำท่าอะไร เนี่ยพี่ทำอีกเลย
เดี๋ยวมอบดอกไม้แล้วก็จะให้สถาน
ไปตรงไหนฝั่งนู้น ได้ไหม
พี่ออนจะเอาตรงไหน
ทางนี้ได้ไหม
แมว
เดี๋ยวขอด้านนี้หน่อยนะคะ
มองข้างนี้นี่
คิ้วๆได้ไหมคะคิ้วๆหัวใจกัน ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามขอท่าหมาเด็กกับพี่คนสวยหน่อย โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เขาบอกว่าจะเป็นแมว
โอเค
แมวน้องแมว แมวน้อยกับคนสวย
มาเด็กไหมครับ
ครับเชิญเลย
เดี๋ยวเชิญนักแสดงค่ะ
เดี๋ยวเชิญนักแสดง
แมวน้อยแมวน้อยกับพี่คนสวย
รับดอกไม้นะคะ
หมาต้องทำอย่างนี้นะ
หูกลม
ขอขั้นแป๊บเดียวนะคะพี่ๆค่ะ
หูกลมหน่อย
เป็นแพนด้า
เชิญนักแสดงค่ะน้องแยมน้องเฟนน้องปาล์ม
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวผมมอบดอกไม้นิดๆหน่อยๆสร้างซีน